วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction นะครับเป็น MV เพลงนะครับ MV debut ของสาวๆ VIIS นะครับซึ่งเป็น
วิส
Girl Group เบอร์ใหม่
อืม
เบอร์แรงจากค่าย GNEST นะครับผม
อืม
ตามมาติดๆจากรุ่นพี่คอดกันมาตามๆกันเลยค่ะ
PERSES <laughs> คิวผิดมากเลยโอเคต่อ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 
ไว้ก็คือก็เป็นวงVIIS
เออ
นะครับก็เป็นรุ่นน้องของ PERSES นะครับผมซึ่งเขาก็ได้ปล่อยซิงเกิลนะครับเดบิวต์ของเขามาแล้วชื่อว่า
อืม บาร์บี้อูฟ
Oops Oops นะครับผมสมาชิกทีมนี้ด้วยกันนะครับสมาชิกวงนี้ด้วยกันมีอยู่5คนนะครับก็จะมีใครบ้างครับที่เป็น1แหละน้องอะตอม2ไปฟ้า
อูฟ มี ใช่ สามทาร่า สี่
4
ซอนยาอ่านถูกไหม
ใช่ 5 เสีย
ห้าเชียร์ เออ
5คนทั้งหมดด้วยกันสาวๆใครที่จะปักเป็นใครก็ปักรอไว้เลยนะ
อืม
วันนี้เราจะมาดูสดๆไปพร้อมๆกันนะครับผม นับ5 4 3 2 1แล้วเราเริ่มไปดูกันเลยนะฮะไป
อือหือ อืม
อันนี้คือ มีความแบบว่า อยู่ในไหนในยิม
อืม
เทนนิส
แน่นอนเล่น
โทรมาทำไมเธอก็รู้ไม่จำเป็นต้องคุย
มีชุดดีนะ
เรื่องวันนั้นฉันน่าจะลืมไปแล้ว
มีความเป็นแบบยีนเนาะ
อืม
ตั้งแต่เมื่อวาน Sorry don't play with my pain เจ็บแล้วฉันก็จำจะทิ้งความช้ำนี้ไว้ให้ตายไปพร้อมชื่อเธอรักนั้นที่เคยให้กัน
สาวๆดีไซเนอ
เป็นดีไซเนอ
ร์
ร์ เออ
ฉันไม่ต้องการจำว่าเธอทิ้งฉันก็เรื่องวันที่เธอ
โลอยู่ที่ไหนอะทำไมดูแบบนั้นจัง
ไม่รู้เลย ชอบหน้ามาน้องว่ะ
Look at me do
เออ
ฉันยังดูดีและ
อืม
party I don't need you Look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie like
อืม
อืม
ลายเต้นรู้สึกว่าแบบว่าเบาไปนิดนึงแต่รู้สึกว่าก็ ดูเป็นสาวๆ
อืม
สุขสันต์วันโสด I'm singing it out loud I'm singing it out
ชุดกี่ชุดละ
สอง
2 3 ปะ
สามแล้วเออ
เป็นเธอ
เออมันมาอยู่
I don't need ya ฉันจะไปนั่งร้านโปรดชุดสีโปรดท่องไปใน
อืม
อ๋อ
ราตรีที่มีแสงสีรักนั้นที่เคยให้กัน
ชุดสีโปรดพาไปที่แสงสี
จบแล้วฉันไม่แล้วฉันไม่แล้วฉัน
ไม่ใช่เก๋มากเลยอะ
นั้นเธอและทิ้งฉันก่อน
อืม อุ้ยชอบไอ้นี่ด้านหลังอะที่เขาทำไอ้
อะไรวะ ดูไม่ได้
เหมือนกับไอ้ตัวเสื้อผ้ามันจะแบบนี่นะ
อ่า
เก๋เนาะ
เออ
ท่าเต้นเหมือนกับเขาค่อนข้างออกแบบมาแบบให้คนเต้นตามกันได้ง่ายอะดูจากทรงแล้ว
ใช่ดูไม่ยากอืม
แบบ
ดูไม่ยากแต่เต้นตามก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
ไม่มีค่า Look at me do ฉันยังดูดีแล้วก็ Barbie นะ
เออ
นี่คือใกล้จะโชว์แล้วใช่ไหม
ฉันไม่มีวันเดินกลับไป มันเสียดายเวลา
โอ้ทำงานหนักตั้งแต่6 โมงถึงตี 2แล้วตอนนี้สาว
ให้รู้ว่าคงไม่มีวันที่ฉันจะมีน้ำตา Like this so Look at me do ฉันยังดูดี
ก็เดินเองไปเลยสิ
เออ
เออ
ฉันยังดูดีแล้วก็ Barbie like ให้รักนั้นที่มันพังไม่มีค่า
อือหือ ก็ฉากใหญ่อยู่นะ
น่าจะเป็นโกดังทั้งโกดังหรือเปล่าเป็นสตูใหญ่ๆหรือเปล่า
คนนั่งดูอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
อุ้ยใหญ่กว้างอยู่นะ
ใช่
เออ
อืม โอ้โหชุดเมื่อกี้อะ ออกนิดเดียวด้วยนะชุดเมื่อกี้
ตึง อ่ะ
เชียร์จบ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ
เออ
MV Debut นะครับของ
เออ
VIIS นะครับผมของค่าย GNEST นะครับซึ่ง
อืม
GNEST นี่ก็อยู่ในภายใต้ของ Grammy เนาะ
มี อืม
ใช่รู้สึกว่า Grammy ช่วงนี้เขาจะแบบว่าผลิตศิลปินออกมาหลายรูปแบบมากพอสมควร
เยอะเลยอืม
แบบน่ากลัวเวอร์แต่ก็ศิลปินคุณภาพเยอะแยะอย่างเช่นวงนี้ก็คือน้องๆรู้สึกว่าสร้างมาตรฐานได้สูงไหมพี่เป็นคิดว่า
ก็สูงนะ <laughs> เออ
เออคิดว่าสูงเนาะเรื่อง เรามาพูดถึงแบบว่า ในความคิดแบบของพี่เป็นส่วนตัวที่ดู
อืม
MV นี้แล้วรู้สึกยังไงแล้วก็คิดเห็นว่าพล็อตเรื่องพวกเนี้ยพี่เป็นเหมาะเท่าที่เป็นมองดูอะว่าสาวๆเขากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
สาวๆเขาก็น่าจะกำลังแบบเหมือนจะกำลัง ดีไซน์ชุดอยู่ใช่ไหมช่วงแรกเพื่อที่จะทำแฟชั่นโชว์ใช่ป่ะเออเออ
เออ
เออแล้วทำอะไรต่อ
<laughs> แล้วเขาก็แข่งขันกับเวลาใช่ไหมในความคิดของโฟนะก็เหมือนกับแข่งขันกับเวลาแล้วก็พอเขาดีไซน์ชุดเสร็จ
เออ ใช่ไหมเออเออเออ เออ อืม
แต่ก็ยังไม่มีคนเดินกลับกลายเป็นว่าไอ้สาวๆ 5คนโมเดลมาช้าโมเดลมาไม่ทันเวลา
โมเดลมาช้าหรือเปล่าเออ อ่านแชทไม่ทันเออ
ใช่แล้วก็ feel แบบว่า สาวๆก็ต้องได้
ต้องแก้ปัญหาเออทำไงดีนะอืม
ต้องแก้ปัญหา ฉันออกไปเดินเองเลย <laughs> จากเป็นดีไซเนอร์จากแบบคนทำชุดเฉยๆอะไรเงี้ยฉันก็ออกเป็นเฉิดฉายเองเลยอันนี้เท่าที่เราแบบว่าดูแล้วเราแบบว่า
<laughs> ใช่ อืม
วิเคราะห์ตามๆกันไปตามแบบว่า MV ที่เขาแบบ สื่อมาออกมาเป็นภาพให้เราได้ดูกันเนาะพวกนี้
อืม อืม
แล้วพี่เป็นว่าชุด ใน MV นี้สำหรับ MV Debut พี่เป็นว่าให้กี่คะแนนดีสำหรับสาวๆโดยภาพรวมเลยก็ได้
อืม เราให้7เออเราว่า
อีก3ไปไหน
ขาด เราอยากให้มันแบบ มันเวอร์กว่านี้นิดนึงสำหรับแบบเพิ่ง
MV debut เนาะ
ใช่ใช่ใช่ มีเดบิวต์เออ
จริง สำหรับตัวโฟนเองโฟนรู้สึกว่า ให้ประมาณ8ละกัน
อืม
เรารู้สึกว่ามันก็สำหรับ MV debut มันก็ดีแหละแต่พูดถึงว่าถ้าพูดตามตรงเนาะ
อืม อืม อืม
คือทีมงานเขาก็น่าจะตั้งใจแบบว่าสร้างสรรค์ผลงานออกมาเต็มที่แล้วแต่ชุดสวย
ใช่ แต่ชุดสวยนะ เออ ชุดสวย
ต้องชมแบบทีมแบบว่าสไตลิสต์เนาะที่แบบว่าจัดสรรให้ซึ่งชุดสวยจริงแต่พูดถึงว่ามันเป็น
ทุกเซต อืม อืม
MV debut สำหรับเราที่เราให้8ก็คือที่เราหักไป2คะแนนคือ1เรื่องของเราโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราอยากดู part ของการเต้นให้มันว้าวกว่านี้สำหรับ
เออเออเออใช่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 
MV debut แล้วก็เรื่องของแบบ ถามว่าเรื่องของ production ดีไหมก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ก็ขอหักไว้ก่อนมันไปได้สุดกว่านี้
เออรู้สึกว่ามัน
เท่าที่ดูรุ่นพี่ของแบบรุ่นพี่แบบ PERSES อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือ MV debut มาแบบโอ้โหอันนี้หรอแบบเป็นวงบอยแบนด์ของไทยอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่คิดถึงตอน PERSES บ่อยเออใช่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 
มันก็เลยรู้สึกว่ารุ่นน้องที่ตามมามันน่าจะแบบ บูมกว่านี้อะไรเงี้ยมันน่าจะแบบได้อีกอะไรใช่ใช่ก็ขอหักไว้แล้ว
ได้ มันได้อีกเออ มันได้มากกว่านี้
ขอหักหน่อยอ่ะ
สำหรับเรานะ <laughs> ใช่สำหรับเรานะเออเราคิดว่ามันได้มากกว่านี้เออ
ขอหัก สำหรับเรา ขอหักไว้หน่อยละกัน อะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่า ในอนาคตต่อไปสาวๆอาจจะแบบหรือว่าทางค่ายเขาอาจจะแบบว่าทำให้วงน้องใหม่วงน้องๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่นี่อาจจะเป็นแค่น้ำจิ้มก็ได้
ใช่
<laughs> เออนี่อาจจะเป็นแค่น้ำจิ้มใช่
ซอฟต์ก่อนอะไรเงี้ยมาให้แบบวัน
เอ อ
หอมปากหอมคออะไรเงี้ยเนาะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันเนาะก็ฝาก
เออ
MV ของสาวๆด้วยนะครับแล้วก็ไว้มีซิงเกิลถัดไปของสาวๆแล้วเราก็จะได้มาปักเมนกันว่าเราเป็นเมนใครนะทั้งสองคนเรา
ไม่มันนี้ปักไม่ได้เหรอ
วันนี้ก็ยังปักไม่ได้นะ
<laughs>
วันนี้ก็ยังปักไม่ได้
โอเค
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ